สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังทางบ้านที่เคารพรักทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเมขลาพยากรณ์ สำหรับ อี พี นี้เป็นของชาวลัคนาราศีสิงห์ สามเดือนสุดท้ายก่อนสิ้นปี ดวงการงาน การเงิน ความรักจะมีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังคำพยากรณ์ภายในคลิปพร้อมกันได้เลยนะคะ และอย่าลืมให้กำลังใจเมขลาพยากรณ์โดยการกดปุ่มติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และรูปกระดิ่งใต้ข้างล่างคลิปนี้ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยให้กำลังใจเมขลาพยากรณ์ไปด้วยกันนะคะ ดวงการงาน ชาวลัคนาราศีสิงห์ คุณมีดาวพระศุกร์เป็นเจ้าเรือนภพกัมมะที่แปลว่าการงาน ในตลอด สาม เดือนสุดท้ายก่อนสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต้องขอบอกเลยว่าดวงการงานค่อนข้างดีเด่นเป็นอย่างมากเลยนะคะโดยเฉพาะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ไปจนถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ดาวพระศุกร์จะโคจรมาอยู่ที่เรือนภพการเงิน ที่เรือนภพกดุมภะ ส่งผลทำให้ดวงวาสนาการงานการเงินค่อนข้างดี มีเกณฑ์เกิดโชคเกิดลาภ มีความสำเร็จจากการทำงาน ใครที่ลงทุนหวังผลประโยชน์กำไรในด้านการงานการเงิน จะมีเข้ามาเป็นที่น่าพอใจหรือแม้แต่ใครที่ทำงานประจำในเรื่องของโบนัสค่าคอมก็มีโอกาสได้เช่นเดียวกันนะคะ ถือว่าเป็นช่วงจังหวะจะโคนที่ดีในเรื่องของการงานกับการเงิน จะมีเข้ามาพร้อมๆกันเลย และพอมาในช่วงของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมไปจนถึง สิบสี่ พฤศจิกายน ดาวพระศุกร์เจ้าเรือนภพการงาน จะโคจรมาอยู่ที่เรือนภพสหัชชะ ซึ่งเป็นบ้านอีกหนึ่งหลังของดาวพระศุกร์ส่งผลทำให้ช่วงนี้ดาวพระศุกร์จะมีพลังค่อนข้างดี ส่งผลทำให้ในเรื่องการงานมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคงความสำเร็จ ดาวพระศุกร์อยู่เรือนภพสหัชชะหมายถึงเพื่อนการเข้าสังคม การเจอคนหมู่มาก ทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ในเรื่องการงานมีโอกาสได้ร่วมโปรเจกต์งานกับคนอื่นที่มากหน้าหลายตามีโอกาสได้เข้าสังคมใหม่ๆ ได้รู้จักกับผู้คนใหม่ๆ ทำให้ดวงวาสนาการงานค่อนข้างดี มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จ หรืออาจจะมีเพื่อนกัลยาณมิตร มีคนมาคอยสนับสนุนผลักดันในเรื่องของโปรเจกต์งาน อาชีพของคุณก็ได้นะคะ และพอมาในช่วงของวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ไปจนถึง แปด ธันวาคม ดาวพระศุกร์จะโคจรมาอยู่ที่เรือนภพพันธุพันธุในทางโหราศาสตร์หมายถึงหัวหน้าเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่คนในครอบครัวหรือว่าเครือญาติ ช่วงนี้ดาวการงานมาอยู่เรือนภพพันธุ มีเกณฑ์ที่ผู้ใหญ่หัวหน้าเจ้านายจะเมตตาอุปถัมภ์ชาวลัคนาราศีสิงห์เป็นพิเศษ รวมถึงบ้านครอบครัว ใครที่ทำธุรกิจร่วมกับคนในครอบครัวหรือว่าเครือญาติ ผู้ใหญ่จะเอ็นดูเมตตาเราสนับสนุนเรา ธุรกิจการงานที่ทำกันในครอบครัวจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี โดยเฉพาะอาชีพเกี่ยวกับด้านอสังหาริมทรัพย์ งานก่อสร้าง งานสร้างบ้าน หรือหากต้องการจะซื้อบ้านหลังใหม่ รถคันใหม่ ช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ดี เป็นช่วงที่ค่อนข้างปลอดโปร่งโล่งใจเลยทีเดียวค่ะ และพอมาในช่วงของวันที่ แปด ธันวาคม ดาวพระศุกร์เจ้าเรือนภพการงาน จะโคจรมาอยู่ที่เรือนภพปุตตะ หมายถึงการริเริ่ม การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ การมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ เป็นช่วงที่ดวงการงานจะสำเร็จในเรื่องของการลงทุน การริเริ่มเริ่มต้นโปรเจกต์งานใหม่ โดยเฉพาะดาวมาอยู่เรือนภพปุตตะ บุตรบริวารลูกน้องจะให้คุณสนับสนุนแก่ดวงชะตามีโอกาสจะได้ลูกน้องใหม่บริวารใหม่มาร่วมทีมในการทำงาน ในตลอดทั้ง สาม เดือนนี้ ดาวการงานไม่ได้ตกภพเสียอะไร ค่อนข้างเดินโคจรอยู่ในเรือนภพที่ดี เป็นช่วงที่ดวงวาสนาการงานจะรุ่งพุ่งแรง มีเกณฑ์สำเร็จ ฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ได้แบบสวยหรูเลยนะคะ อย่างไรแล้วเมขลาพยากรณ์ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีสิงห์สำเร็จสมหวังในเรื่องการงานทุกๆท่านเลยนะคะ ดวงการเงิน ชาวลัคนาราศีสิงห์คุณมีดาวพระพุธเป็นเจ้าเรือนภพกดุมภะที่แปลว่าการเงินหลัก ในตลอด สาม เดือนสุดท้ายก่อนสิ้นปีนี้ นอกจากเรื่องการงานจะดีแล้ว การเงินก็ยังเด่นดังไม่แพ้กัน เริ่มตั้งแต่วันที่ สาม ตุลาคมไปจนถึง ยี่สิบสาม ตุลาคม ดาวพระพุธสถิตอยู่ที่เรือนภพกดุมภะ เป็นเรือนการเงินหลักและเป็นบ้านของดาวพระพุธเองส่งผลทำให้ช่วงนี้ดาวพระพุธค่อนข้างจะมีกำลังแรง เรื่องของความสำเร็จความสมหวังในด้านการงาน ชาวลัคนาราศีสิงห์มีเกณฑ์จะได้ในเรื่องของเงินเข้ามา มีโอกาสสำเร็จสมหวังจากการลงทุน การหารายได้ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง มีความสบายอกสบายใจไปหมดเลยนะคะช่วงนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์ไม่มีอะไรมารบกวนแต่อย่างใดในเรื่องการเงิน เป็นช่วงดวงขาขึ้นอย่างแท้จริง และพอมาในช่วงของวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมไปจนถึงวันที่ เก้า พฤศจิกายน ดาวพระพุธจะโคจรมาอยู่ที่เรือนภพสหัชชะ หมายถึงเพื่อนฝูงคนหมู่มาก ในส่วนของตรงนี้มีเกณฑ์ดีจากการทำงาน หรือว่าเพื่อนกัลยาณมิตรจะคอยสนับสนุนคุณเกี่ยวกับเรื่องเงิน แต่ข้อเสียก็ยังมีอยู่เหมือนกันสืบเนื่องมาจากที่เรือนภพสุภะมีดาวพระราหูเจ้าเรือนภพปัตตนิมาสถิตอยู่ สี่กับแปดเล็งกันเป็นคู่หนี้สิน ส่งผลเกี่ยวกับเรื่องของการเงินโดยเฉพาะเรื่องของหุ้นส่วนในการทำงาน อาจจะมีเหตุให้ต้องทะเลาะเบาะแว้งกันในเรื่องของผลประโยชน์การทำงาน โดยเฉพาะเรื่องเงินนั่นเองค่ะ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรดาวการเงินมาอยู่เรือนภพที่ดี ส่งผลในด้านดีเช่นเดียวกันนะคะ แล้วพอมาในช่วงของวันที่ เก้า พฤศจิกายน ดาวพระพุธจะโคจรมาอยู่ที่เรือนภพพันธุ เรื่องการเงินค่อนข้างดีเป็นอย่างมาก ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุนอุปถัมภ์เมตตาชาวลัคนาราศีสิงห์เป็นอย่างดี มีเกณฑ์เกิดโชคเกิดลาภความสำเร็จในด้านการงานการเงิน ทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์มีเกณฑ์จะได้โชคจากผู้ใหญ่ และพอมาในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนไปจนถึงสิ้นปีดาวพระพุธจะโคจรมาอยู่ที่เรือนภพปุตตะ แปลว่าการริเริ่มการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์จะมีไอเดีย มีความคิดสร้างสรรค์ในการหาเงิน ในการวางแผนการลงทุนก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ แต่อย่างไรยังไม่แนะนำให้ลงทุนอะไรที่เป็นเงินก้อนใหญ่ ถึงแม้ว่าโอกาสมันจะดูเหมือนดีก็ตาม แต่ว่าในช่วงเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกดาวพระพุธจะโคจรไปตกเรือนภพอริ อาจจะทำให้ช่วงนั้นมีปัญหาการเงินได้ อย่างไรเมื่อรู้จังหวะการโคจรของดวงดาวแล้ว ก็ควรวางแผนด้านการเงินให้ดีๆนะคะ เมขลาพยากรณ์ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ในเรื่องการเงินสำเร็จสมหวังทุกๆท่านเลยค่ะ ความรักสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์คุณมีดาวพระราหูเป็นเจ้าเรือนภพปัตตนิที่แปลว่าคนรักคู่ครองช่วงนี้ดาวความรักมาอยู่เรือนภพสุภะได้ตำแหน่งมาตรฐานเทวีโชค ภพสุภะในทางโหราศาสตร์หมายถึงความสำเร็จ ความสมหวัง ความดีงาม ทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ค่อนข้างจะมีเสน่ห์นะคะ โดยเฉพาะ สาม เดือนสุดท้ายก่อนสิ้นปี ชาวลัคนาราศีสิงห์มีเกณฑ์ในเรื่องของการวางแผนการแต่งงาน การสร้างครอบครัว ใครที่มีคนคุยหรือมีคนรักคู่ครองอยู่แล้วเป็นช่วงที่ความรักจะมีความสำเร็จในเรื่องของการแต่งงาน ตรงนี้เมขลาพยากรณ์ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน สำเร็จสมหวังจูงมือคนรักคู่ครองฉลองวิวาห์ข้ามปี ข้ามผ่านปีใหม่ไปด้วยกันนะคะ และที่สำคัญดาวความรักได้ตำแหน่งมาตรฐานเทวีโชค คุณจะมีโชคความสำเร็จจากคนรักคู่ครองโดยเฉพาะเพศชายจะเป็นดวงนารีอุปถัมภ์ ส่วนเพศหญิงจะเป็นผู้หญิงเก่งหาเงินเก่ง มีโชคจากการทำงานด้วยตนเองนั่นเองนะคะ ส่วนสำหรับคนโสด โสดที่แบบโสดสนิทเลย ดาวความรักมาอยู่เรือนภพสุภะ ช่วงนี้เสน่ห์ค่อนข้างแรง มีโอกาสที่จะมีคนที่ดีเข้ามา โดยเฉพาะดาวพระราหูได้ตำแหน่งมาตรฐานเทวีโชค แฟนหรือว่าคนรักอาจจะเป็นคนที่ทำงานหาเงินเก่ง แต่ว่าในช่วงของวันที่หนึ่งธันวาคมเป็นต้นไปที่เรือนภพสุภะจะมีดาวมฤตยูโคจรมาอยู่ร่วมด้วย ในช่วงจังหวะนี้อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของความรักไว้บ้าง เนื่องจากดาวมฤตยูเป็นดาวแห่งเพศภัย มาสถิตอยู่เรือนภพคนรักคู่ครอง มีโอกาสที่คนรักคู่ครองจะเจ็บป่วย หรือมีเหตุให้ต้องห่างกัน ส่วนสำหรับคนโสดต้องระมัดระวังคนที่เข้ามา วิเคราะห์ให้ดีๆว่าการที่เขาเข้ามาจีบ เข้ามาชอบเรา เขาหวังผลประโยชน์อะไรแอบแฝงหรือเปล่า อย่างไรในช่วงของเดือนตุลาคม พฤศจิกายน เป็นช่วงที่ดวงความรักค่อนข้างโดดเด่นสดใส แต่พอเข้าเดือนธันวาคมเป็นต้นไปจนถึงมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของความรักไว้ก็ดีเหมือนกันนะคะ อย่างไรแล้วในช่วงของ 3 เดือนสุดท้ายก่อนสิ้นปี ถือว่าเป็นช่วงที่ดวงความรักจะเป็นช่วงขาขึ้น มีเกณฑ์สำเร็จสมหวัง คนที่มีคนรักคู่ครองอยู่แล้วก็มีโอกาสได้แต่งงาน สำหรับคนโสดก็จะมีโอกาสที่คนดีจะเข้ามาสารภาพรัก บอกรักคุณได้อย่างแน่นอน อย่างไรแล้วเมขลาพยากรณ์ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่าน พบกับคนรักคู่ครองที่ดี กุมมือกันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ไปด้วยกันนะคะ สำหรับวันนี้เมขลาพยากรณ์ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามช่องเมขลาพยากรณ์ด้วยดีเสมอมา ก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและรูปกระดิ่งใต้ข้างล่างคลิปนี้ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยให้กำลังใจเมขลาพยากรณ์กันเยอะๆนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ